ชาวเน็ตแห่แซวตุ๊กตาโดเรมอนใน MV เอ๋ มิราหลังในชีวิตจริงกระต่ายพรรณนิภามอบเป็นของขวัญให้ครูไพบูลย์จากกรณีที่กลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมจนต้องบอกว่าเพียงแค่ชั่วข้ามคืน เอ๋ มิราอดีตภรรยาของครูไพบูลย์นั้นก็ขึ้นแท่นเป็นซุปตาคนใหม่หลังค่ายเพลงยักษ์ใหญ่จับปั้นเป็นนางเอก MV ผิดศีลข้อ 3 กระแทกใจครูไพบูลย์โดยงานนี้เธอนั้นก็ได้ถูกทาบทามจากประจักษ์ชัยไหทองคำเพื่อมาเป็นนางเอก MV โดนไป และในเวลาต่อมาประจักษ์ชัยก็ทุ่มสุดตัวมอบรถให้เอมิราเดินสายถ่ายงานลั่นดีกว่าเดินรวยแล้วดังแล้วค่อยซื้อใหม่โดยงานนี้ประจักษ์ชัยได้โพสต์รูปภาพผ่าน Facebook ส่วนตัวและได้โพสต์ระบุข้อความว่ามอบรถให้เอมิราไว้เดินทางไปถ่ายงานไปเดินสายดังรวยแล้วค่อยซื้อคันสวยๆแพงๆกว่านี้พอได้ใช้ดีกว่าเดินและล่าสุดต้องบอกว่ากำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ของโลกออนไลน์เมื่อชาวเน็ตแห่แซวตุ๊กตาโดเรมอนใน MV เอ๋ มิราหลังในชีวิตจริงกระต่ายมอบเป็นของขวัญให้ครูไพบูลย์ซึ่งงานนี้ผู้กำกับในบท MV เอ๋ มิรานั้นก็ได้จัดให้มีฉากที่มีการมอบโดเรมอนซึ่งคล้ายกับชีวิตจริงของกระต่ายพรรณนิภาและครูไพบูลย์จนชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างถล่มทลาย